ในวินาทีนี้แฟนๆเกม GTA หลายคนคงจะเฝ้ารอการมาถึงของเกมภาคใหม่ อย่าง GTA ภาคที่ 6 ที่เริ่มมีทีท่าว่าจะประกาศเปิดตัวไม่ช้าหรือไม่เร็วมากนัก แล้วหากใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปเกี่ยวกับข่าวสารหรือ leak ข้อมูลหลุดต่างๆของเกม GTA ภาคที่ 6 ออกมา เพราะใครที่ได้ดูคลิปที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็น่าจะเห็นกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในวิดีโอการพัฒนา GTA 6 ที่หลุดออกมานั้น มันมีหลายอย่างที่ตรงกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมเลยตัดสินใจว่าถ้าผมจะทำคลิปต่อไปของ GTA 6 ก็ขอเป็นข้อมูลการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ จากค่ายเกม Rockstar หรือ Take-Two เลยดีกว่า หากคุณกำลังมองหาไมโครโฟนที่จะเปลี่ยนเสียงของคุณจากแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ ต้องนี่เลย HOKO USB Microphone จากทาง Onikuma ที่มาพร้อมการรับประกันถึง 2 ปีเต็ม พร้อมรองรับการใช้งานบน PC PS5 และ Mac OS มาเปลี่ยนทุก voice chat ให้ชัดกว่าที่เคย โดย USB Microphone จากทาง Onikuma แต่ถ้าว่าทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่ามีเกม GTA อีกภาคหนึ่งที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนา จนตอนนี้เราแทบไม่รู้ข่าวคราวและไม่มี leak ข้อมูลหลุดออกมาเลย โดยทำให้ผมก็แอบกลัวเหมือนกันนะว่าเขายกเลิกการพัฒนาเกมนี้ไปแล้วหรือยัง ซึ่งในช่วงตุลาคมปี 2021 ตัวมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook หรือกลายมาเป็น Metaverse ได้ประกาศเปิดตัวเกมที่เป็น Exclusive ให้กับเครื่องเกมอย่าง Oculus Quest 2 หรือที่กลายมาเป็น Meta Quest 2 ในภายหลังอีกเช่นกัน อะไรกันนักหนาเนี่ยเอ็มฮัก
I believe you have some news for us as well.
ซึ่งหนึ่งในเกมที่ทำให้เกมเมอร์อย่างเราฮือฮากันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการประกาศเปิดตัวเกม GTA San Andreas ที่จะมาในรูปแบบของ Virtual Reality
That's it, Mark. I'm moving to the metaverse.
ที่นอกจากจะเป็นการนำผู้เล่นกลับไปสู่เมืองอย่างลอสแซนโตสในยุค 90 แล้ว ยังเป็นการนำเสนอ gameplay การเล่นในรูปแบบใหม่ ผ่านเครื่องเกม Meta Quest 2 ที่จะเป็นการนำผู้เล่นเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเกม และโลดแล่นไปในเมืองลอสแซนโตส ลาสเวนทูลัส และแซนเฟียโรผ่านเรื่องราวสุดคลาสสิกของ GTA ภาคในตำนาน และยังคงเป็นภาคที่ดีที่สุดสำหรับใครหลายคนอีกเช่นกัน ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงจะตื่นเต้น ที่เราจะได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของเกม GTA แต่ณตอนนี้นั้นเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าแทบไม่มีใครรู้ชะตากรรมของ GTA San Andreas ในเวอร์ชัน VR เลย ต่างจาก GTA 6 อย่างลิบลับ ที่ตอนนี้เราแทบจะได้ยินข่าวลือ หรือข่าวหลุดมาเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือน โดยข้อมูลที่เรารู้เกี่ยวกับ GTA San ในเวอร์ชัน VR นั้น มีเพียงแค่ตัวเกมนั้นจะถูกพัฒนาเป็น Exclusive ให้กับเครื่องเกมอย่าง Meta Quest 2 คล้ายคลึงกับเกม Resident Evil 4 ในเวอร์ชัน VR โดยเกม GTA San เวอร์ชัน VR นั้น จะได้รับความช่วยเหลือในการ port จากค่ายเกมอย่าง Vertigo Games ที่มีผลงาน VR ที่ขึ้นชื่อ และได้รับคำวิจารณ์แง่บวกใน Steam เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงซอมบี้สุดมันที่ไม่มีผู้เล่น VR คนไหนไม่รู้จักอย่าง Arizona Sunshine และเกม Co-op PvE ยอดนิยมอย่าง After the Fall เข้ามาร่วมช่วยงานในการ port เกม GTA San ให้กลายเป็นฉบับ Metaverse ของโลกยุคใหม่ โดยที่ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาปีกว่าๆแล้ว และในงานเปิดตัวเกมอย่าง Meta Quest Gaming Showcase ของเมื่อคืนนั้น ที่ผมตั้งใจจดจ่อตั้งแต่ต้นจนจบงาน ก็ไม่ได้มีการพูดถึงตัวเกม GTA San ในเวอร์ชัน VR เลยแม้แต่น้อย เท่ากับทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ยังเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่เราได้รู้เกี่ยวกับ GTA San Andreas เวอร์ชัน VR เท่านั้น ซึ่งผมก็แอบหวังว่าเราจะได้เห็นอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกม ในงาน Meta Quest Gaming Showcase ครั้งต่อๆไป GTA San Andreas ได้วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2004 บนเครื่องเกม PlayStation 2 Xbox และ PC ซึ่งกวาดยอดขายและคำวิจารณ์แง่บวกจากผู้เล่นและนักรีวิวไปได้อย่างล้นหลาม และตามมาด้วย GTA San Andreas ในรูปแบบของ HD Remaster ในภายหลัง โดย port ลงให้กับสมาร์ทโฟนในวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2013 ปีเดียวกันกับที่ GTA ภาคที่ 5 ออกวางจำหน่าย และในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2021 เป็นอีกหนึ่งการ remaster ที่ทำให้เกมมีความทันสมัยขึ้น แต่ยังคง gameplay การเล่นเป็นแบบคลาสสิกในสไตล์ของ GTA ยุค 2000 ในชื่อของ GTA The Trilogy Definitive Edition ที่เป็นการมัดรวม 3 ภาคคลาสสิกอย่าง GTA 3 GTA Vice City GTA San Andreas ที่ยกเครื่อง engine ใหม่ทั้งหมด ให้มีภาพที่สวยงาม และเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้น และได้มีการประกาศตั้งแต่เปิดตัวว่าจะนำตัวเกมแบบ Definitive Edition มา port ลงให้กับสมาร์ทโฟนในปัจจุบันอีกเช่นกัน ซึ่งในตอนนี้นั้นยังไม่มีใครได้เล่นเลยครับ เอาเข้าจริงแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่เกม GTA ภาค San Andreas จะถูก Rockstar เข็นออกมาวางขายใหม่อยู่เรื่อยๆ และกำลังจะดันให้ภาคนี้มีเวอร์ชัน VR ออกมาเป็นเกมแรกของแฟรนไชส์ GTA อีกด้วย เพราะคำพูดที่ว่าเกมภาคนี้คือ GTA ภาคที่ดีที่สุด ผมก็สามารถพูดได้เลยว่าไม่เกินจริงแน่นอน เพราะ San Andreas เป็นภาคแรกที่ทางค่ายหันมาใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ gameplay ตัวละครและเนื้อเรื่อง ให้ออกมากลมกล่อมทำให้รสชาติในการเล่นนั้นมีความสนุก มันและฮาไปด้วยมุกตลกเสียดสีที่ออกมาจากตัวละครต่างๆ และส่งให้ตัวละครเหล่านั้นดูมีมิติมากขึ้น ถึงขั้นที่ผมกล้าพูดเลยว่า ใครที่ได้เล่นเกมภาคนี้จนจบ จะต้องมีตัวละครที่ชอบในใจอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอน ส่วนตัวผมแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ hype มากๆตั้งแต่ได้ยินข่าวการพัฒนาเกมนี้ในรูปแบบของ VR จนทำให้ผมต้องถอยเครื่องออกมารอกันเลยทีเดียว แต่อย่างที่หลายๆคนเห็นกันว่าตอนนี้เนี่ย Meta Quest ชิงออกแว่นรุ่นใหม่มาก่อนเกม GTA San เวอร์ชัน VR ซะอีก ซึ่งก็ทำให้แฟนเกม GTA ที่กำลังฝันหวาน รวมถึงตัวผมในตอนนี้ก็เรียกว่าเลิกรอเกมนี้ แล้วไปหาอะไรอย่างอื่นทำในชีวิต ดีกว่ามาจดจ่อกับอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะอย่างเกม GTA แบบมัดรวม Definitive Edition ที่ออกมานั้นต้องบอกเลยว่าคุณภาพตัวเกมและปัญหาตัวเกมอยู่ในระดับที่ย่ำแย่มากๆ และนี่ยังไม่รวมถึงเวอร์ชันที่จะ port ลงมาในสมาร์ทโฟน ที่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวคราวอะไรมากมายเช่นกัน และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเกม GTA San ในเวอร์ชัน VR นั้น ใช้ตัวเกมที่เป็นแบบ Original หรือ Remaster Definitive Edition เพราะในตัวเกมเวอร์ชัน Remaster ถ้าหากเราลง mod ที่เป็นการอนุญาตให้ผู้เล่น เข้าถึงการใช้งานคำสั่งคอนโซลของ Unreal Engine เราจะพบคำสั่งการใช้งานโหมด VR ที่ยังสร้างไม่เสร็จ และทำให้มุมมองผู้เล่นเป็นแบบ First Person ซึ่งประเด็นนี้ก็คิดได้หลายอย่างว่าตัวเกมที่ออกมาล่าช้านั้น เป็นการที่ทางค่าย port เกมนั้นเลือกใช้ตัวเกมแบบ Remaster และต้องตามเก็บงานด้านคุณภาพ และพัฒนาระบบหลาย ๆ อย่างให้รองรับกับการเล่นแบบ VR หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาคงจะใช้ตัวเกมแบบ original มาทำเป็นรูปแบบ VR มากกว่า ยังไงเราก็คงสรุปอะไรที่แน่นอนไม่ได้จนกว่าทางผู้พัฒนา จะออกมาอัปเดตข่าวคราวต่างๆของเกมนี้ด้วยตัวเองสักที เพราะทาง Vertigo Game ตอนนี้เองก็ต้องบอกว่ามีเกมที่ทางค่ายกำลังรีเมคหรือ port มาเป็นเวอร์ชัน VR อยู่เยอะพอสมควร ตอนนี้เราก็คงได้แค่หวังว่าตัวเกมจะออกมาดี และมีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่า Resident Evil 4 ในเวอร์ชัน VR ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของเกม Resident Evil 4 ที่เยี่ยมมากๆ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนเกม GTA คิดเห็นยังไงกับการที่เราอาจจะกำลังมี GTA ภาคที่รูปแบบการเล่นล้ำที่สุดโดยเทคโนโลยีในยุคสมัยใหม่ คิดเห็นยังไงก็สามารถนำมาแบ่งปันเอาไว้ได้ตรงด้านล่างคอมเมนต์นะครับผม ส่วนตัวผมถ้าเกมนี้ออกมาก็คงไม่พลาดที่จะนำมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแน่นอน เอาล่ะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกในอนาคตนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนโชคดีครับผม